อมรับว่าหุ้นแบงก์ก็มีหลายปัจจัยที่ยังยังเสี่ยงเนาะ ยังเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งเรื่องคุณภาพหนี้
อืม
แล้วก็ยังเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจมันก็ยังเป็นอะไรที่ผมมองว่าต่อให้ฟื้นอ่ะมันก็ยังไม่ได้ฟื้นแบบ แบบแข็งแกร่งฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าปัจจัยตรงนี้มันยังไม่ได้เด่นมากเนี่ย โอ้จะมาซื้อแบงก์เนี่ยมันไม่ใช่เหตุอ่ะมันไม่มัน
อืม
ฉะนั้นก็ให้เท่ากับตลาดนะเอ่ออาจจะมีสักตัวสองตัว
ครับ
อ่าอย่างตัวที่เลือกไปอ่ะตัวสองตัวแต่ท่านอาจจะคิดต่างของผมก็ได้นะ ท่านหนึ่งอาจจะเลือกตัว K-Bank หรือ เค ที บี เพราะว่าเป็นแถวหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้ตามใจชอบเลยคือแถวหนึ่งแต่แถวสองเนี่ยท่านอาจจะเลือกปันผลก็ได้แต่ปันผลของผมเนี่ยผมไม่ปันผลในส่วนของตัวหุ้นถือซะมากกว่า นึกออกไหมงั้นท่านอาจจะเลือกตัวแถวหนึ่งตัวหนึ่งและแถวสามก็ได้แถวสามคือแถวที่มันเป็นถือแต่ว่าปันผล อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่จะมองถ้าถ้า safe หน่อยอาจจะเลี่ยง เอส ซี บี ถ้ากลัวว่ามันจะมีลูกเซอร์ไพรส์นะก็มาทิสโก้หรือหรือ
อืม
ทีแคป